ำเริ่มโอเคแล้วแหละเดี๋ยวมาลุยกันต่อ let's go ฝนมาแล้วโอ้ย หวังว่าเราจะโดนหมายนี้สักหนึ่งตัวนะน่าจะมีผลงาน แต่มันเงียบเกินไปเลยตียังไงก็ไม่กัด มันเป็นอะไรกันเพื่อนๆ อุ้ยอยู่อยู่ อยู่ อยู่ โอ้หลุด โอ้ โหหลุดนะ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ แม่งเข้ายากก่อน กำลังเพลินๆเลย โอ้โห จังหวะเมื่อกี้นะตีเผลอๆเลย กัดตุ้มวัดปุ๊บแม่งลากเข้าบัวจบเลย ถ้าตีย้ำอีกก็ไม่รู้ไปไหนละ เดี๋ยวเรา หาดูที่อื่นใหม่ ไปเลย go เช็คอีกสักหน่อยนะขาออก ที่อาจจะอยู่แถวนี้อยู่ เรือขวางเลย